เขาก็ได้มอบเงินให้น้องน้ำพุนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย แม่น 1,000 บาทกับ300,000 กีบน้องว่านี่เนาะก็ตีเป็นเงินบาทก็500
แมน
บาทเนาะอยู่ที่300,000 นะเนาะ
แมน 1,500 เนาะ
ปัญหา
โดย
300,000 ก็คือ500
เนาะท่านผู้
บาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นอันนี้ก็ที่เหลือเนาะนี่เนาะ
โดยที่เดือซื้อของเนาะพี่น้อง
ที่เหลือที่ซื้อข้าวของให้พี่น้องเอ้ย
ของมาต้อนมาฝากน้องเพิ่นเนาะ
แม่นเพราะว่าถ้าเฮาบ่ซื้อก็น้องก็จักสิไปซื้อไสเนาะ
ถ้าบ่ซื้อกับน้องเพิ่นเคยมาเฮามาแล้วเพิ่นก็เคยได้กินเนาะอังเทื่อเพิ่นก็ต้อน
แม่น
มีของมา
โดย
แต่เฮามานี่เพิ่นก็ฮู้
ต้อนมาฝากเพิ่นเนาะ
แม่
ต้อนมาปากนำเลยเนาะมาเว้านำเฮาเลยเด้น้องเพิ่นคุ้นเคยแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
<laughs> โดย โดยโดยโดยทางน้อง
แซ่บ
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสุคนหรือว่าสิเป็นพังลาวหรือว่าพังไทยหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวาสนา Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวาสนาเดินทางมาบ้านคอนแต้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมาหาสาวใหม่พี่น้องพี่น้องเอ๋ย ก็มีดวงพีอยู่พังไทยขึ้นได้โอนเงินมาให้มาซื้อเครื่องของหรือว่าขนมนมเนยอะไรพี่น้องเอ๋ยแล้วก็เงินแน่ก็มามอบให้สาวใหม่เนาะก็ขึ้นพระขึ้นโอนมาจากประเทศไทยกับผ่านช่องพอช่องพอน้องโคหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเฮาก็ได้มามอบร่วมกันพร้อมทีมงาน เฮามากับสาวใหม่กับอยู่เฮือนอยู่เทียงพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเกี่ยวข้าวซอยพี่น้องขึ้นบ่ สาวากันนำมาเลยพี่น้องเอ้ยกะ ไปติดตามรับชมกันก่อนจะไปติดตามรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้สาวานี่เด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งเลยชมน้ำกันเด้อพี่น้องกับว่าหลายเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งน้ำกัน สบายดีสาวใหม่เนาะเฮาก็ได้มาฮอดสาวใหีม่แล้วเนาะพี่แม่พี่น้องเนาะ
โดยสวัสด สาวไหม โดยสบายดีสาวน้อย
สบายดีลูกสบายด
น้ำฝนสีบายดีน้องน้ำฝนเนาะ
สวัสดีอาสิว่าไหม
สบายดีน้องน้ำพล
โอ้
สบายดีมื้อนี้ขึ้นเว้าเนาะพี่น้องเนาะขึ้นปากมื้อนี้
โดย มื้อนี้น้องเพิ่นเว้าให้พี่น้องเอิ้นมื้อนี้เนาะ
ปกติน้องเพิ่นก็บ่ได้เว้าเนาะ
เลย
แม่นโอ้ตามมาถึง
กับอาจสิเป็นเฮามามื้อนั้นเพิ่นบ่สบายแน่เนาะ
โดย
แม่นมื้อนี้ขึ้นเช้าแล้วบ่สบายนะ
เช้าแล้ว
โอ้เศร้าแล้วพี่น้องเอ้ย
คนเช้าแล้ว
จังได๋มื้อนี้มาเกี่ยวข้าว เกี่ยวจ้างบ่
เกี่ยวเขา บ่ไปช่วยเขา
โอ
โอ้
้ ซอยเขาเนาะ
โดยกับเจ้าเนาะ
โดย
โดย
พี่น้องกันนะวะ
พี่น้องกันบ่
แบบว่า แบบอยู่ใกล้กันแหละซอย
โอ้หน้าใกล้กัน
อ๋อ
โดย
ซอยกันเนาะ
โดย
นาเอ้ยยังบ่ทันเกี่ยวบ่
นาเจ้าเกี่ยวเลย
หาเกี่ยวยาบ้านนี่
โอ้
เบิดเขาแก่บ่
ยาบ้านเออมันหมดข้าวสุกแล้ว
เบิดข้าวเก้
เกี่ยว
มาฮอด
มาซอยเพิ่นเนาะ
ให้หน้าได้ตีเอาได้ เขาหาสอบบ่เฮ็ดข้าวปลูก
โอตีเอา
โดย
ตีเฮ็ดข้าวปลูกมัน
บ่มีรถปั่นมาบ่เอ่ย
มีเขาตีเอาข้าวปลูกมันไว้นะ
โอ
อ๋อ
รถปั่นกับมันบ่พอ้สิหลายดอก
อืม
นั่นเนาะมันนั้นรถปั่นก็ยังเข้ามาบ่ได้
โดย
หน้าเขาหอมนอกจากเขาแล้วมันพูดเลยค่ะ
โอ้ย
อีนี่ไปเลย
หน้าเขาเล่ไว้คนนั้นเนาะ
โดย
อันนี้มันยังกระทั่งมันก็ยังอ่อนอยู่คือว่าอะไรเนาะ
อืม
มื้อนี้ บ่ได้หากุดจิโร่มาเกี่ยวข้าวซอย
บ่ได้ไปขุดบ่ได้ขุดแต่ดนเลย
โอ้คิดว่าสิมาซื้อจิโร่นำอยู่ได้มื้อนี้
บ่ได้จีดอกอีกเหมือนเคยเนาะ
บ่ขายจิโร่ก็ขายงัวให้เด้อ
มีงัวสิงัวน้อยเดียวสิ
กินข้าวกับหยังหล่าเช้านี่
มีหยังกินบ่นะ
บ่มีหยังกินบ่
มีหยังกิน
แจ่วกระปู
โอ้แจ่วกระปู
มันได้กับปูย่ามนี่เนาะ
กระปูขุดเอาบ่น้องน้ำฝน
ขุดเอา
ผู้ใดเด้ไปขุดเนาะ
น้องนพล
บ่ล่ำไป
โอ้ คือกระปูคายโอ้มื้อนี้เว้าเก่ง
อ๋อนี่เว้าเป็นเด้อน้องน้ำฝนมื้อนี้นะ
เว้าเก่งกว่าเก่า
ขึ้น อยู่ดีเนาะขึ้นอีกอย่างหนึงขึ้นกระดึงเฮาแหละเนาะขึ้นเฮาเคยมาดุแล้วขึ้นกระดึงเฮาเด้
เพิ่นเห็นด้วยเนาะ
แม่น แต่มีของมาฝากน้องน้ำฝนได้หลายเลยมื้อนี้นะขนมมาน้องน้ำฝนมื้อนี้
น้องต้องเปิดเองเนาะมื้อนี้เนาะ ต้องเปิดเองว่ามีอย่างนำให้พี่น้องเลยว่าได้
มีของมามอบให้นี่มีขนม
เปิดไหมลูก
อันนี้
มี
อ้าวปลากระป๋อง
ปลากระป๋องนะไปกินข้าวกับยามเบ็นได้นี่
ไปกินเนี่ยเขาเลยลูกเด้อ
มีปลากระป๋อง
ลุงทางเอื้อยพลอยทางเอื้อยว่าเนาะกำลังของมามอบให้พี่น้อง
มามอบให้น้อง
หน้าน้ำเนาะ
แม่น
โดยอันนี้นม
นมลูก
อ่ะ
ได้กินนมกินเป็นอยี่บ่นมน่ะ
หลาย
ได้กินอยู่บ่เคยกินอยู่บ่อยู่นาน่ะ
กินว่าสิ
ก็ยังบ่มีเท่านี้เพื่อนพี่น้องก็ยังมีรางวัลให้เพิ่นอีกเนาะ
แม่น
อาจสิเป็นเงินเพื่อนพี่น้องน้องพลอยเนาะ
แม่น
เป็นเงินก็บ่ฮู้ว่ายังเท่าไรเนาะ
โดย
อันนี้ก็ทาง พระอาจารย์เนาะ
พระ
หรือว่า
หลวงพี่นั่นแหละเนาะ
หลวงพี่เนาะ
ขึ้นโอนมาให้
โอนมาให้
ให้น้องน้ำพลว่ะ
น้ำพลน้องน้ำพลเหมือนกับน้องใหม่เนาะ
แม่น
จำนวนอยู่2,000 บาทเนาะ
โดย
ก็ เฮาเปลี่ยนชื่อของไปเนาะ
แม่นซื้อเครื่องซื้อของมาฝากน้องน้ำฝนน้ำเนาะ
แม่นก็สิไปเบิดประมาณ500น้องว่าเลย
โดย
500ก็สิเหลืออยู่1,500เงินเพิ่นเนาะ
โดย
เหลืออยู่เงิน1,500ให้พี่น้อง
ดีใจบ่ล่ะ
ดีใจบ่ลูก
ได้กินขนมลายดีใจว่าลูกล่ะ
ใจไหมลูกพอไหม
ไป ให้ไผกินน้ำแน่นี่ คิดว่าเก็บไว้กินผู้เดียวนะ
อ้ายเพิ่นเลย
ไม่ได้ซื้อปีโป้มื้อนี้นะ แซ่บบ่ปีโป้มื้อนั้นน่ะ
ว่าสิว่าไหม เพิ่นกินคนเดียวเพิ่นพาหมูกินนะ
ปีโป้นะ
บ่สบายกินคนเดียว
ว่า
เขาก็ได้มอบเงินให้น้องน้ำผลแล้วเนาะให้พี่น้องเนาะ
แม่น1,000 บาทกับ300,000กีบ
แม่น
เนาะก็ตีเป็นเงินบาทก็500 บาทเนาะอยู่ที่
แม่น 1,500เนาะ
โดย
300,000ก็คือ500 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อันนี้ก็ที่เหลือเนาะนี่เนาะ
โดยที่เหลือซื้อของเนาะพี่น้อง
ให้พี่น้อง
ฝากน้องเพิ่นเนาะ
แม่นเพราะว่าถ้าเฮาบ่ซื้อก็น้องก็จักสิไปซื้อไสเนาะ
ถ้าบ่ซื้อกับน้องเพิ่นเคยมาเฮามาแล้วเพิ่นก็เคยได้กินเนาะเทื่อเพิ่นก็ต้อน
โดย
แต่เฮามานี่เพิ่นก็ฮู้ต้อนมาปากน้ำเลยเนาะมาเว้าน้ำเฮาเลยเด้น้องเพิ่นคุ้นเคยแหละเนาะพี่น้องเนาะ
น้องๆเพิ่นก็ยิ้มแย้มได้เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูก
แซ่บอะไรวะ
ดีใจบ่
ใจร้ายสิว่า
โอ้ทำท่าดีใจอยู่ฮะ
ขอบใจแม่ ขอบใจแม่ค่ะ
ขอบใจแล้วแม่ลูก
ขอบใจเอ้ยเพิ่น
ขอบใจหลวงพี่ได้ลูก
ขอบใจหลวงพี่เด้อลูก
ใจละลายสิ
หลวงพี่ขอบใจหลายๆ
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสิดอก
อวยพรให้หลวงพี่เนี่ยเด้อ
พรได้ไหมพรหลายเด้อ
<laughs>
มื้อนี้ขึ้นยังอยากเว้าอยู่ได้ว่ามื้อนั้นขึ้นบ่ปากเลยมื้อน่ะ
เว้าได้พอพี่น้อง
โดยก็ขอให้น้องใหม่อวยพรให้ก็ได้เนาะ
โดย
บ่ว่ากันเนาะให้แม่ซะอวยพรให้เพิ่นเนาะ
เดี๋ยวพ่อให้หลวงพี่ขึ้นแน่เนาะ
โดย
อยู่พังไทยเนาะให้เนาะ
หลวงพี่จากฝั่งไทยเนาะ
ให้ขึ้นอยู่ดีมีแห้งแหละอวยพรได้สมัย
บ่เป็นแล้วบัด
บ่เป็นก็เว้า
เว้าตามเฮาใจจากใจเฮาแหละเนาะ
แม่
อวยพรเพิ่นให้หลาย
โดย
ให้ขึ้นอยู่ดีมีแห้งเนาะ
แม่น
ให้ขึ้นสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงให้ขึ้นอยู่ดีมีแห้งหั่นแหละสมัย
โดยหน้าที่การงานเพิ่นก็ให้ดีขึ้นเนาะ
โดย
เพิ่นคิดหยังก็ให้ได้อันนั้นเนาะคิดทองก็ให้ได้ทองเนาะ
โดย
คิดเงินก็ให้เพิ่นได้เงินเนาะ
โดย
คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะสมร่างที่เพิ่นปรารถนาเนาะ
โดย
ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทั้งอ้าย
ทั้งหลวงพี่เนาะ
ทางหลวงพี่เนาะ
หลวงพี่
พี่น้องหลวงพี่จากประเทศไทยเนาะ
ประเทศไทยขึ้นก็ใจดีเนาะขึ้นก็ได้
ผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งเนาะ
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ
โดย
ได้เอาเงินมามอบให้น้องใหม่กับน้องอะไรหยังน้องน้ำผลเนาะ
น้ำผลเนาะก็มีของฝากมา
ได้กินกะกระป๋องสามแม่ครัวเนาะน้องน้ำผลเนาะ
อันนี้ก็มอบกันอยู่ห่มไม้เลยพ่อพี่น้องเลย
ก็บ่ได้ขึ้นไปเถียงหน้ากันเนาะ
โดยก็ว่าเป็นอย่างเนาะน้องใหม่เนาะเพราะว่าทางน้องใหม่เพิ่นก็มาช่วยเกี่ยวข้าวเด้เนาะ
โดย
โดย
โดยมาช่วยเกี่ยวข้าวก็เลยบ่ได้ขึ้นเถียงพ่อพี่น้องเลยแต่คุณนะ
ได้ของหลายแท้นี่
ของ
ได้ของหลายแท้ดูกะ
ได้นมอีก ได้ปลากระป๋องอีก
ได้นมได้ปลากระป๋อง
ได้ขนมแพ็คหนึ่ง
แม่น
กินได้ชีวิตจิตใจเดี๋ยวนี้นะ
เป็นได้
บ่ได้เปลี่ยนใจบ่
บ่ได้เปลี่ยน
โอ้บ่ได้เปลี่ยนใจ
จิตใจคือเก่าบ่
โดย
ยังปิดคือเก่าเนาะ
โดย
ปิด
ปิดใจคือเก่า
ใจคือเก่าเนาะ
เพิ่นก็ยังบ่ได้เปิดใจเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เพิ่นยังบ่ทันเปลี่ยนใจเนาะ
โทรศัพท์ก็ยังบ่ทันได้มี
เครื่องนั่นก็คือสีแล้วเลยเนาะคือตายเลยนะเนาะ
แล้วเลย
โทรศัพท์ตายเนาะพี่น้องเนาะ
ทางน้องใหม่เพิ่นก็ยังปิดใจอยู่เนาะ
โทรศัพท์ก็ตายคนก็ปิดใจบัดนี้พี่น้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าผู้ใดอยากช่วยเดือก็ช่วยได้เนาะพี่น้อง
มีแต่ซอยทั้งช่องเฮาเนาะทั้งช่องน้องวาดหรือว่าน้องพลอยลุงจันทร์มา
โด ยอยาก โดยถ้าอยากช่วยเดือขึ้นกันเนาะพ่อพี่น้อง
จะเป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดย
ว่าฮอดน้องใหม่แน่นอนเนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใด
โดย เฮาก็เป็นสะพานบุญให้อันหลวงพี่เฮาได้เนาะพี่
โดยมื้อนี้ก็มา
เนาะ พ่อน้องคนหน้า
โดย
มารับภารกิจเนาะ
แม่นรับภารกิจรับหน้าที่เนาะเป็นสะพานบุญให้ทางหลวงพี่เพิ่น
โดย
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็
เพิ่นคือสิเห็นแน่เนาะสาวาดกับพ่อน้องคนหน้ากับน้องพลอยก็มา
โดย
ทำหน้าที่แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยนี่ก็ทำหน้าที่ให้เพิ่นเห็นให้พี่น้องเพิ่นก็ชื่อชีสบายใจเนาะได้
โดย
ช่วยคนที่ทุกข์ยากเนาะ
โดย
ที่คนที่บ่มีว่าซั่นซะเพิ่นก็ได้ช่วยมาแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นก็สบายอกสบายใจเพิ่นเนาะทางทีมงานของเฮาก็มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นวันนี้เนาะก็เป็นครั้งที่สองที่สามได้เนาะกับสาวใหม่
<laughs> มาจนชินทางมาเลย
แม่น
น้องน้อยนี่จนฮู้จักเฮาเลยเนาะจนขึ้นบ่เคยปากกับเฮาจนว่าปากกับเฮา
แบบมากแบบลึกเขาแล้วเนาะ
จนดึงเลย
น้องเพิ่นก็กินขนม
กินเมื่อจังอันนะลูก
แบ่งหมู่นะว่าหนุ่ม
กินคนเดียวว่าคือแบ่งหมู่
พุ่นน่ะน้องน้องหลัง
นั่นน่ะ นี่หมูทางหลังน่ะเห็นหมูกินน้ำลูก
คนละอัน
สบายดีน้องไหม
มาไว้มากินนมมาไว้ลูก มาพี่
มาลูกหล่ะมา
มาไว้มาพี่
มาขนมเร็ว
ย่างมาแล้วบ่ต้องอาย
มาลูกมา
ให้หมู่ก็ได้นะ
โอ้บ่กล้ามาพ่อแม่พี่น้อง
ขึ้นบ่กล้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นก็ได้ไปแจกให้หมู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
น้ำฝนเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิเอาไปผู้เดียวเนาะก็ให้น้อง
โดยเพิ่นก็แจกเอื้อเพื่อแพร่อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้น่ารัก ดีใจว่าน้องน้ำฝนได้ขนมลายโอ้
น้อง น้องน้ำฝนนั่นมักกินบ่ปลากระป๋องนะน้องน้ำฝนนะ
ดีใจลายบ่
ใจร้าย
ดีใจได้น้องน้ำฝนก็มักกินอยู่บ่ปลากระป๋อง
กินเลย
โอ้ย
มากินเนาะ
โดยคือปกติเพิ่นก็บ่ได้เว้าเด้
สมมุติว่าเพิ่นกินได้จักมื้อเด้นี่เนาะอันขนมกับขนมคนนี้เนาะ
แต่มื้อนี้น้องใหม่ก็ดูสดชื่นขึ้นเนาะ
โดย
ก็คงสิ
ยิ้มแย้มมื้อนี้เนาะ
แม่นก็
สบายใจเนาะ
สิสบายเนาะน้องใหม่เนาะ
สบายใจ
โดยเพราะว่าบ่มีหยังขัดข้องบ่หัวใจ
บ่มี
วันเห็นวันก่อนเห็นเศร้าๆนะ
โดยมื้อนี้ขึ้นสบายใจขึ้นเลยเนาะขึ้นก็
ยิ้มแย้ม
โดย
โดย
เมื่อก่อนอาจสิมีเรื่องคิดอย่างนิดหน่อยเนาะเรื่องเข่าบ่คิดเรื่องเข่ายันฝนตกห้ำบ่
มื้อนี้เกี่ยวข้าวแล้วเลยเด้
โดยมื้อนี้ก็เก็บกู้เกี่ยวที่ว่า
ยังเก็บบ่หมด
โอ้
แมลงเลยสิหมด
โดยยังเก็บบ่เบิดเนาะ
ยังซองให้บ่
อืม
ก็หันทีเดียวก็ยังบ่ทันสุกบ่เลย
ยัง
อืม
ก็ยังบ่ทัน
4-5มื้อบ่ได้สิเกี่ยวอีกเลย
โดยสี่ห้ามื้อติ
ก็แต่เกี่ยวข้าวมาก็บ่ได้ไปคุจิรอเนาะ
บ่มี
คาเวียกเนาะเลยเนาะ
มีแต่คาเวีย
อืมคาเวีย
มันเลิกแล้วมื้อนี้
เริ่มดกเนาะ
มีแต่ตัวผู้นั่นแหละตัว
โอ้
โดย
มันเลิกแล้วตัวแม่บ่แซ่บ
มันลงดึกหมายความว่ามันควัดง่ายบ่
มันขอดงานมันแบบมันขอดให้เมียมันแบบนี้นะตัวแม่อะไรเสียนะ
โดย
แต่มันเลิกหอกดมีแต่ตัวผู้ตัวผู้หันได้อะมันบ่แซ่บ
มันบ่มันเนาะ
ห้องเลยเด้
อื
มันห้องแล้วเดี๋ยวนี้
โดย
ตัวผู้
คือเอื้อยเพิ่นก็ขุดจิรอจนมีความเซียนเลยเนาะ
แม่นก็ฮู้ว่าได้ดิ
มีความเชี่ยวชาญ
ฮู้ว่าโตใส่อยู่บ่อนใดเนาะ
อยู่ตุกอยู่ตุ้นเนาะคนเชี่ยวชาญเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
พวกเฮาก็คือว่าบ่ฮู้หยังเลยนะ
แม่น
คอยได้ขุด
มื้อนี้ตั้งใจว่าสิมาซื้อนำเพิ่นอยู่มื้อนี้
ก็บ่มีเนาะ
แม่นก็บ่เป็นหยังเนาะน้องใหม่เนาะ
เป็นหยัง
เฮาก็เต็มใจมา
โดย
เป็นสะพานบุญให้หลวงพี่เฮาเนาะ
แม่น
เฮาก็เต็มใจมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
บ่ได้จิรอก็บ่เป็นหยังเนาะ
ที่เราบ่เป็นหยังเพราะว่าเฮามื้อใดเฮาก็มาอยู่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อ่ะจังไดทีมงานของเฮา
โอ้ร่วมกันทั้งเติบเลยเนาะกา
กันพอสมควรเนาะน้อง
ให้ขึ้นได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซอยกันเนาะกา
โดย
ขึ้นกาสิไปเกี่ยวข้าวซอยพี่น้องกันนะพี่น้องเอ้ย
เฮาก็สิได้ลำลา
ได้ร่ำลาขึ้นเฮาก็ได้
โดยสบายดีน้อง
สบายดีสบายดี เฮาก็ได้โอ้ได้ร่วมกับสาวใหม่กับน้องอันนั่นแหละเนาะน้องน้ำผลเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้เอาของมามอบไปขึ้นแล้วเฮาก็ได้เป็นสะพานบุญให้ดวงพี่จากพังไทยเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณเด้อดวงพี่ที่ใจดีเมตตาสาวใหม่กับลูกเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ขึ้นอยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้อ ก็ให้ขึ้น มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดวงพี่ก็ได้ที่ว่าทำบุญทำทานมากับสาวใหม่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะก็สาวาสก็ขอขอบคุณขอบคุณแทนสาวใหม่เนาะดวงพี่เนาะ ก็เมื่อนี้ก็ เฮาก็มาสาวใหม่ก็เลยมาเกี่ยวข้าวเฮาก็บุกมาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวใหม่ก็เกี่ยวข้าวซอยพี่ซอยน้องเพิ่นหั่นแหละ ก็สิได้ร่ำได้ลาพ่อแม่พี่น้องแหละ ก็ขอบุญขอบคุณเด้อ FC สาวาที่ติดตามรับชมสาวามาโดยตลอดก็ขอขอบุญขอบคุณก็ให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนหั่นแหละ FC สาวาทั้งหลายกันเนาะหรือว่าสิเป็นพังไทยพังลาวหรือต่างประเทศก็ ให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนเด้อขอมุขอบใจขอบุญขอบคุณเด้อที่ติดตามรับชมสาวา ที่กดติดตามให้สาวบ้านมาโดยตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอขอบใจ สาวบ้านก็จะได้ปิดคลิปก่อนเพียงสามีเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบใจสบายดีและสวัสดี